เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่า ตอนนี้นะผมเป็นยังไง ดูตาสิฮะ กูเพิ่งตื่นไอ้สัสโอ้โหวันนี้นี่น่าจะเป็น EP แรกแล้วมั้งฮะที่ผมตื่นยังไม่ถึง10 นาทีแล้วต้องมาอัดเกมเนี่ยฮะ เฮ้ยผมว่าแม่งน่าสนใจว่ะ ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนทุย ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik ฮะวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน hon Random Series นะครับรายการที่ผมเนี่ยจะซุ่มไปดูนะครับคนที่กำลังเล่นอยู่นะทุยไอสัตว์เอาเป็นว่าเรามาดูคนที่กำลังเล่นอยู่นะตอนนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยลินอาจจะผ่านนิดนึงเพราะว่า เพิ่งตื่นนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 55นะครับผมกูมาเพิ่งตื่นอะไรตอนนี้วะเนี่ยนะครับผมคือวันนี้เรียนมาเหนื่อยไงนะครับก็เลยงีบไปพักหนึ่งนะครับผมไม่พักหนึ่งแล้วฮะไอ้เหี้ยพักใหญ่ๆเลยล่ะนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มสักประมาณช่วงนี้แล้วกันนะครับผมปิดตา1 2 2 นิด อ่ะ3นะครับผมขี้เกียจเล่นตัวแล้วนะครับกดเข้าไปนะครับผมจังหวะนี้กดแล้วรับไหมฮะเรียบร้อยสวยงามก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด Subscribe ครับผมรบกวนกดให้ผมด้วยฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนผมอัพคลิปทุกวันเวลา3 ทุ่มก็อย่าลืมติดตามฮะเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับผมมากับฮีโร่อย่างแรปโซดี้นะครับฮีโร่สาย support ในตำนานนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยออกไอเทมมานี่เป็นแนว support แบบโคตรมหา full support เลยนะครับผมคือไอเทมเนี่ยผมไม่รู้ว่าชิ้นไหนมันจะเป็น carry ได้เลยนะครับผมเฮ้ยเกมนี้ออก Jade Spear นะเฮ้ยน่าสนใจนะนะครับผมคือ ulti มัน จะกว้างขึ้นป่ะเฮ้ยเป็นไปได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมแต่ที่แน่ๆเนี่ย skill หนึ่งแม่งต้องกว้างขึ้นแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฮีโร่กันหน่อยในเรื่องของฮีโร่เนี่ยโอ้ก่อนจะดูฮีโร่เนี่ยเราไปดูสกอร์ก่อนนะตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหเฮียยับมากเนี่ยผมว่ามีเกม2อ่ะวันเนี้ยนะครับผมคือสกอร์นี่คือยับเป็นขี้หมาแห้งเลยแต่ก็ไม่แน่นะครับผมทีมนู้นเขา late เยอะเหมือนกันนะครับผมฟาโร ulti เข้าไปครับผมและเรียบร้อยเก็บท่านของ carry เข้าไปได้ครับผมวินเลเข้ามา stun ได้2ตัวแต่ตัวเองก็ตายเช่นกันนะครับผมทีมเราเหมือนจะยังไม่อยากรีบ end เท่าไหร่ฮะแต่เหมือนจะมีเด็กมาเริ่มรีบกันแล้วนะครับผมท่านของ FA ฮะตีป้อมมาอยู่ครับผมแต่ว่าแรปโซลี่ก็บอกจะเพิ่ง end ไอสัตว์พี่ rik เพิ่งเข้ามาดูกูนะครับผมไนท์ฮาวเข้ามาที่แนวหลังและเรียบร้อยครับผมเป็นเซอร์ซี่ที่เก็บไปครับผมฟาโร ulti เข้ามากด ulti ถามว่าทันไหมไม่ทันนะครับผมเพื่อนตายไปแล้วนะครับผมและทีมเขาอยู่กันตรงนี้ค่อนข้างเยอะครับผมและป้อมแตกฮะโอ้ FA บอกขี้เกียจเล่นละฮะง่วงนะครับผมไอสัตว์ง่วงเหี้ยอะไรกูเพิ่งตื่นไอสัตว์ใครจะได้ MVP เกมนี้โอ้เป็นทางด้านของแรปโซรี่นะครับผมโอ้สวยงามมากฮะก็แน่นอนนะครับผมคงต้องมีเกม2นะฮะเดี๋ยวเราจะมาสักช่วงบนๆหน่อยละกันนะครับมันจะได้ทั่วถึงกันหน่อยนะครับผมมาสักช่วงนี้นะครับผมปิดตา1 2 3นะครับผมกดที่2ฮะกดเข้าไปแล้วครับผมเป็น clan TMP ซะด้วยนะครับกดไปแล้วรับด้วยแม่กดช้าเหมือนกันนะมึงเนี่ยผมนี่แดกน้ำเลยเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับผมมาเป็นโหมด3ทางนะฮะและเล่นมาเป็นฮีโร่อย่างนินจาซะด้วยนะครับผมแม่นินจาเกมนี้นี่คิวยับนะครับผมหมายถึงโดนคิวยับนะครับผมแม่เกมนี้ได้บอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับผมโอ้โหดีครับครับผมหวัดดีฮะ นะครับผมค่ายแตกซะแล้วนะครับเลนบนครับผมเป็น mega creep พาเฮลบอลได้ไปก่อนนะผมและตอนนี้กูคิวไก่เยอะจังวะงงด้วยนะครับผมและตอนนี้เนี่ยมึงจับจอให้กูดูอะไรหน่อยไหมฮะคือตอนนี้กูไม่เห็นอะไรเลยฮะนอกจากลำธารนะฮะชิบหายนะครับผมคือผมว่าเกมก็น่าจะใกล้จบแล้วล่ะครับชิบหายน่าจะมีเกม3ฮะตัวนี้เล่นไงก็ไม่ไหวนะครับผมผมก็เล่นนินจาไม่เป็นเหมือนกันนะครับผมไปตายน้องขึ้นตัวนะฮะพี่กูแวะมากันคลิปเล็กน้อยนะครับผมพี่กูแม่งเวล14ด้วยว่ะเฮียโคตร top form ชิบหายจังหวะนี้ครับผมโดนอะดรีนาลีนและเรียบร้อยครับผมยังไม่ทันทำเฮียอะไรเลยฮะ นะครับผมอยู่ๆก็ตายซะอย่างนั้นนะผมและคีพาทาโถมเข้ามาในบ้านและแน่นอนครับผมป้อมแตกฮะ นะครับผมให้กูพี่แกนี่คือแบบมั่นใจมากว่าจะติดหน้า MVP น่ะ นะฮะนั่นไงไม่ขึ้นครับผมให้กู MVP 10ไม่ติดมึงฮะ ผมว่าเราคงต้องมีเกม3นะครับผมมาคราวนี้มาล่างๆกันบ้างนะครับผมมาปิดตาครับผม1 2 3นะครับผมคนที่3ฮะกดเข้าไปครับผมรับไหมฮะนั่นแหละแม่คนเวลาดึกๆนี่เขาจะรับกันไวมากเลยนะผมที่ชอบแล้วผมก็แดกน้ำเหมือนเดิมฮะเข้ามาและโอ้ ป้อมแตกสดๆร้อนๆเลยนะฮะแล้วทำไมมันยังเล่นได้วะน่ะเฮ้ย เดี๋ยวมันยังเล่นได้ปกติเลยนะ เฮ้ยนี่ป้อมแตกไปแล้วนะฮะเอาตายครับผม อันนี้ยัง buyback กลับมาอีกได้นะโหมดที่เหี้ยเลยเนี่ย เฮ้ยป้อมแตกแล้วยังเล่นได้ต่อนะว่าเดี๋ยวฟังนะพรเขาปรับอะไรมานะไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมแรกก็ ออกจบแล้วฮะ
Sprinkles are for winners. Hellborn victory!
เหี้ยอะไรวะเนี่ยรวดเร็วมากนะครับเราต่อเกมที่เท่าไหร่กันแล้ววะในที่ผายเนี่ยครับผมเดี๋ยวกูมากลางๆแล้วกันประมาณช่วงนี้นะครับผมปิดตา1 2 3นะครับผมกดเข้าไปฮะกดมารับหรือเปล่าครับผมรับไหมเอ้าคนนี้กดช้าและนั่นแหละฮะแน่นอนครับผมปฏิเสธนะฮะมึงกวนส้นตีนกูมึงกวนส้นตีนกูมึงกวนส้นตีนกูฮะ แอดมาทำไมเนี่ยฮะถ้าจะกดแล้วไม่รับอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเดี๋ยวเรามาบนๆนะกันนะมาปิดตา1 2 3นะครับผมเราจะมาแบบเรียบง่ายนะฮะวันนี้กูสุ่มไปหลายคนเหลือเกินนะครับผมกดเข้าไปและรับเรียบร้อยฮะสรุปนี่กูเพิ่งตื่นนอนจริงเมื่อวะเนี่ยเข้ามาสู่ตัวเกมนะฮะมาเป็นเกม late อีกแล้วนะครับโอ้โหเกมผ่านไป37นาทีด้วยกันนะครับผมมากับนินจาอีกแล้วเนี่ย What the fuck นะครับผมนั่นแหละฮะเกมนั้นเรายังไม่ได้เห็นสเต็ปนินจาแบบพลิ้วๆไงวันนี้เรามาดูแบบพลิ้วๆบ้างนะครับผมโอ้โห25-8นะแม็กมัดบอกวันดีพี่เดี๋ยว กูมาดูนินจาไม่ใช่ละ แม็กมันแบบว่าเฮ้ยกูรู้จักกันทำไมอ่ะนะครับผมพี่ลิกคนดังไง นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยโห เขากะจะหลอยป้องกันเต็มที่เลยนะเอาโยโยโยด้วยนะครับผมซึ่งนินจาเกมนี้เนี่ยก็ไอเทมมาตามแบบนะคือสายสามัญประจำบ้านเลยนะครับผมเกมตอนนี้นี่ผมมองว่าเราก็ยังคงเสียเปรียบนะทั้งเรื่องป้อมเรื่องสกอร์นะครับผมแต่ว่าถามว่าเราชนะได้ไหมผมว่ามีโอกาสนะครับผมเพราะว่านินจาตอนนี้เนี่ย buyback เหลือหรือเปล่าฮะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมเราสามารถ buy ได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมและตังค์ไม่น่าจะพอมั้งเนี่ย2,700เอ้ยพออยู่นะครับผมซึ่งเมื่อกี้นี่ขนาด buy ไปแล้วรอบหนึ่งนะ เฮ้ยนะครับผมซึ่ง buy มาก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะรู้สึกไม่คุ้มไงก็ไม่รู้นะครับผมนูโดนปลดฮะทันเดอร์ ulti หรือเปล่านะครับเป็นไปได้นะครับผมพี่กูมาแล้วนะครับมาเลนล่างครับผมกับร่างแยกของเขานะครับนูสโตนมาพอดีตอนนี้ทีมเขาเหมือนจะยังไม่รู้หรือเปล่าแต่ตอนนี้รู้แล้วฮะอ้าวเฮียนินจามันตุ๋ยป้อมนี่ว่าเอาฮะเลนกลางครับผมเหมือนจะมีการบวกกันนะครับผมแลกคราเคนฮะศพแรกคราเคนไม่มี buy ซะด้วยเอาละฮะสนุกแน่นอนแบบนี้แม็กมัดเหมือนจะเลือดน้อยเหมือนจะเลือดลดนะครับผมและผมว่าน่าจะตายด้วยนะฮะ buyback ไม่มีเอาชิบหายสิครับ mega creep สิครับแบบเนี้ยคือการเบียดตอนนี้ก็กำลังดันบนอยู่นะฮะนินจาบอกว่าเฮ้ยเพื่อนรอแป๊บหนึ่งพี่กำลังตุ๋ยป้อมไงทีมเขาบอกมึงตุ๋ยได้ตุ๋ยเลยนะครับผมแต่กูขอ mega creep ละกันโอ้โหป้อมเลือดเต็มมาแบบนี้นะแต่พี่เราตีค่อนข้างแรงอยู่เนี่ยผมว่า barrack ล่างเนี่ยน่าจะได้นะแต่ว่า barrack บนเนี่ยมันเสียแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนฮะทีมเขาพังป้อมบนได้เขาก็ต้องว้ามากันฮะนะครับผม barrack กลางเนี่ยผมว่ามีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างยากนะครับผมอ้าวและของตายด้วยโอ้โหทีมนู้นนี่มึงแบ่งงานกระทำได้ดีมากที่ผายเนี่ยผมเอ้ยป้อมกลางเกือบแตกแล้วนะฮะมากับร่างแยกแบบนี้ผมว่าเราได้ mega creep แน่นอนนะครับผมและทีมเราตายไปเกือบจะหมดอ้าวเฮียร่างแยกหมดพอดีเอาสลับร่างปงเปงมงเมท่านเอาสลิเชอร์เก็บไปได้หนึ่งตัวและโซติดอ้าวโอ้ยคิวได้นะอู้น่าเสียดายเอาแต่เราสลับร่างได้ปะอ้าวร่างปลอมได้ค่านะ what the fuck นะครับผมสรุปตัวไหนตัวจริงวะเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยอันนี้ตัวจริงไอ้ชิบหายนะครับผมแฮมเมอร์บอกเอาไปละครับมึงเอาไปนะครับผมโอ้โหเป็นการตุ๋ยป้อมที่สวยงามมากจริงๆนะทางด้านของนินจานะครับผมคือเราเหลือแค่ barrack เดียวแต่เขาเหลือตั้ง2แต่เขาโดน mega creep นะผมแต่ตอนนี้มึงตายครับผมชิบหายเรียบร้อยฮะทีมนู้นบอกมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะฮะว้าไปครับผมชิบหายจบบ้านแม่งเนี่ยผมแต่ว่านินจาเราก็สามารถ buyback ได้อยู่ดีนั่นแหละนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยนินจาแม่งแบกมากเลยนะฮะดูจากสกอร์แล้วเนี่ยนะ นะครับผมคือแม่งแบกสัตว์เลยนะฮะ27 kill นะครับผมอ้าวดีครับพี่โอ้โหพิมพ์อซะด้วยว่ะเฮ้ยคนนี้บอกเลยไม่ธรรมดาจริงนะนะครับผมเอาเลนกลางฮะเหมือนจะมีการปะทะกันนะครับผมท่านเอาสเกลกับโอ้ไม่ใช่สเกลกับทันเดอร์นะฮะอย่ามากันเยอะเลยเนี่ยผมดีใครพี่เนี่ยครับผมอะไรสักอย่างนั่นแหละฮะและตอนนี้ผมกดดัสเข้าไปผ่าตัวเองโดนเสกแม็กมันเหมือนจะหลอนฮะเมื่อคืนโดนไปหลายหลุมครับผมตายหาฮะทำไมทีมกูมันตายได้ตายดีอย่างวะเฮ้ย นะครับผมซึ่งเกมนี้ฮะ creep 3ทางเท่ากันเนี่ยผมว่าอยู่ที่จังหวะแล้วล่ะฮะคือใครสามารถเก็บ Genocide ได้นี่คือชนะแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนแลลลี่นะฮะกำลังดันล่างอยู่เฮ้ยนี่ฮะผมใจเย็นนะฮะ creep barrack เท่ากันนะครับผมที่ผายเนี่ยระวังจะโดนตีตายนะครับผมพี่ลิกเข้ามาดูเว้ยด้วยนะฮะมึงจะพิมพ์อทำไมเนี่ยนะครับผมเลยประมาณ14วินะฮะมีการป้อมนะครับผมว่าเราน่าจะ buyback ไม่ต้อง buy แล้วฮะไอ้เหี้ยคือรอเวลาเกิดก็ได้นะผมและทันเดอร์วิ่งมาฮิวแบบนี้โดน stun เข้าไปสลิเชอร์ปากลูกปากหลานกด ulti เข้าไปเขากดชังกเดทันนะผมท่านกันเบรดและตอนนี้ผมมีการกรึบแกร็บเข้าไปครับผมเรียบร้อยให้เก็บทีมเราไปได้และเราก็น่าจะเก็บเขาได้เช่นกันมึงหิวล่ะมึงห้าวล่ะครับไปไหนล่ะครับนินจาบิงเข้ามาปุ้งปิงมุงมิงและเรียบร้อยผมเก็บไปได้อีกศพครับผมโอ้โหเป็นแฮตทริกเนี่ยทางด้านของสลิเชอร์เนี่ยผมว่าเกมนี้จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเราจะแพ้นะแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยมันมีโอกาสชนะนะครับผมเพราะว่าเฮ้ยนินจาเราตุ๋ยเอา mega creep คืนได้นะครับผมคือสวยมากจริงๆนะ เนี่ยทีมนู้นไม่รู้เป็นไรไม่มากันนะครับผมคือมากันก็ไม่ทันนะครับแถมตายด้วยนะผมท่านเอาโซติส นะฮะตอนนี้แรลลี่ครับผมเขาบอกว่าเฮ้ยพี่เนี่ยนินจา V2 นะครับขอตุ๋ยป้อมแป๊บไง นินจาบอกว่าพี่เนี่ยไม่สนใจพี่แค่คลิปไว้แต่เน็ตกูเนี่ยมันเป็นอะไรครับผมไม่เฮียกูลืมใจเน็ตหรือยังไงนะฮะอ้าวตอนนี้วิ่งเข้ามาครับผมเขามีตังค์อยู่ 6,200นะฮะซึ่งผมว่าแน่นอนนะครับผมคือ buyback ได้นะครับเฮ้ยทำไมเน็ตมัน lag วะเป็นไรวะเนี่ย ping ก็แค่90นะฮะว่าแต่ฝากกดแยกล่างมาปักคือรัวๆและโซติดเข้ามาแล้วครับผมเข้ามากับเกาะสะท้อนของเขานะครับขาเคนเหมือนจะรับตีนไม่ไหวครับผมเอาแรลลี่มาพี่กูชังกันเฮตอนนี้คงต้องไปก่อนแวะยิง1ที2ทีขออีกสักทีนึงเอาเรียบร้อยครับผมเอาแหลกชิปเอาโอเคครับผมงั้นก็ไม่ได้เป็นที่กูแล้วล่ะเนี่ยพี่ลิกยิงเซิร์ฟเหรอไม่ใช่ไอ้บ้ากูก็แหลกเหมือนพวกมึงนี่แหละ นะโอ้โหแหลกมากนะครับผมนี่น่าจะไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะครับอันนี้น่าจะเกี่ยวกับเกมนะ นะครับผมคือเหมือนเมื่อกี้จังหวะทีมนู้นก็เหมือนจะงงๆเหมือนกันนะไม่แน่อาจจะมีใครยิงเซิร์ฟก็ได้นะแต่ตอนนี้เนี่ย ผมแดกน้ำแป๊บฮะแหม่ก็ไม่เคยเห็นเกมไหนที่ได้ mega creep ทั้ง2ทีมแล้วมันจะยืดเยื้อได้ขนาดนี้นะครับผมปกติแล้วเนี่ย kill กันแค่ตัว2ตัวเนี่ยคือแม่งก็โถมเข้าป้อมกันแล้วนะครับผมและยิงเซิร์ฟอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 แรลลี่ไม่เอาไม่เอาหยาบคายนะเราเนี่ยฮะหยาบคายนะไม่ดีนะ นะครับผมพี่ลิกเข้ามาดูมึงจะอะไรมึงจะโฆษณาแทนกูทำไม ยิงพ่องอ่ะเซิร์ฟ lag เลยด้วยมานานๆทีเราจะเข้ามาเจอตัว top แบบที่มันเป็นตัว top จริงๆนะครับปกติเราจะเจอแต่อันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยคราวนี้เราเจอตัว top ของจริงนะครับผมและตอนนี้ฟาร์ม creep เข้ามาอยู่กับผมผมว่าพี่แกน่าจะออกเท้าวาร์ปซะหน่อยมั่งนะครับผมคือแม่งมันซ้อนเพื่อนไม่ทันนะแบบนี้นะครับผมเอ้าสเกลเสียชังกันเฮดไปแล้วนะครับผมว่าแบบนี้เฮียแน่นอนนะครับผมทีมเขาเหมือนจะตึงกำลังอยู่และยังไงป่าคอน stun เข้าไปและโดนมาแบบนี้ตัวแทงกูมันจะไหวแล้วฮะสเกลซูงเข้าไปและขาเคนไม่รอดนินจาเข้ามากลางดงตีแบบนี้จะเก็บกันเบสได้ก่อนไหมเก็บไปได้สวยแม็กบัต ulti เข้ามาก็ผมว่าทันเดอร์ไม่น่ารอดนะเขาทำอะไรของเขาอะแม็กมัดที่หมายเหมือนจะหลอนเหมือนจะงงพี่กูบอกว่าอ้าวแลลี่มาเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะโดนไปดอกใหญ่แต่นี่ไงมึงดอกใหญ่ดอกเล็กกูไม่สนใจครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยกูหนีก่อนไอ้ชิบหายนะโดน burn เข้ามาอยู่กับผมยังบิงไม่ได้และทีมเราสามารถเก็บไปได้2ครับผมว่าโดยจำนวนตอนนี้อ้าวแฮมเมอร์ว่ะแฮมเมอร์จะ kill เพื่อนกูเลยจะ kill เพื่อนกู kill ไหมkill นะครับผมแหมเป็น kill ที่29ครับผมแลนลี่ฮะเหมือนจะห้าวเหมือนจะหิวและทำไมมัน lag จังเลยวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเซิร์ฟเวอร์นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ตอนนี้นินจาก็บอกช่างแม่งแล้วฮะตังกูมี 8,000 เอาจริงเนี่ยกูซื้อดาบม่วงได้ตั้ง2เล่มนะครับก็สถานการณ์เกมตอนนี้นะครับผมมองว่ามันอยู่ที่จังหวะล้วนๆเลยนะครับผมคือจังหวะตอนนี้เนี่ยมันแบบมันเหลื่อมล้ำอะครับเราเก็บได้เราก็เสียเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไม่เพียงพอที่จะออกไปได้นะครับเพราะคือถ้าสังเกตดีๆนะครับผม creep เนี่ยมันจะดันพอๆกันเลยนะครับผมคือ creep มันเท่ากันแล้วไงที่ผายดูสิฮะมันจะอยู่กลาง map พอดีพอดีเลยนะครับผมอยู่ที่ว่าใครจะมาดันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะผมและตอนนี้ทีมเราอ๋อเพิ่งเหมือนจะรู้นะฮะว่าเอ้ยเกมนี้มันก็มีคองนะไอ้ศาสตร์เนี่ยเล่นมา45นาทีนี่ยังไม่เอาคองสักตัวเลยนะครับผมซึ่งคองตัวนี้เนี่ยเป็น เป็นโหผมไม่อยากจะพูดว่ามันเป็น buff stack แรกของเราเลยนะฮะเกมที่ดูเหมือนจะไม่นานได้ก็เสือกนานซะอย่างนั้นนะครับเกมนี้นะครับผมจริงๆตอนแรกผมคิดว่าเราแพ้ตั้งแต่โดน mega creep เลนบนแล้วนะโอ้นะผมแต่นินจาเราสามารถกู้สถานการณ์ได้นะครับผมปริงเนี่ยโอ้ปริงตัวเบลเลอร์เลยฮะผมบอกเลยนะครับผมคือขนาดคนดูไม่ยังแหลกตามอ่ะมึงคิดเอาละกันนะครับผมตอนนี้ทีมเขาอยู่เลนกลางกันถึง2ตัวผมว่าน่าจะเอาได้แน่นอนนะครับผมสกาววิ่งเข้ามาตอนนี้ยังไงฮะทีมนู้นเขาเหมือนจะกลับนะครับผมก็ดูกันทั้งแหลกๆนี่แหละฮะเพื่อนๆก็คงไม่โกรธอะไรกันเนาะนะผมแล้วเหมือนทันเดอร์ฮะเขาจะแหลมปิ้งเลยนะเนี่ยแหลมเป็นมีดเลยนะครับผมซึ่งอ้าวโซติดฮะคิดไม่ซื้อครับผมและแรลลี่เข้ามาไปไหนแรลลี่อ้าวมึงจะหืยโอ้โหอาการยังไงตอนนี้กด BKB แรลลี่ ulti อะไรผมดูไม่รู้เรื่องเอาจริงเลยนะไอ้เหี้ยนะครับผมอ่ะพี่กูกดชังกระเทนแล้วยังไงอ่ะสเกลกับทันเดอร์ตรงนู้นยังไงบิงเข้ามาปุ๊บปั๊บจุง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 กรุงกุ้งกิ้งเรียบร้อยผมตายหาและโซติดก็ตายเช่นกันทีมเขาเนี่ย คือเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะนะเหี้ยแต่แม่งก็ตายกันแค่2ตัวที่ผ่านนะครับผมเอาพี่กู warp กลับบ้านไปก่อนนะฮะตอนนี้บอกได้เลยว่าพี่กูเนี่ยกำลังวางแผนซื้ออะไรอยู่หรือเปล่านะครับเอามาเป็นนกนะครับผมตอนนี้เนี่ยน่าจะต้องมีอาการ warp ตุ๋ยกันเกิดขึ้นแล้วฮะเอารีมานามาออกมาเป็นนี่ Puzzle Box ก็มีนะครับผมและ Hammer Storm ฮะเขาอยู่ตรงนี้มึงอย่าบินโจ้งๆนะไม่ดีนะมันไม่โปร่งใสนะฮะไอสัตว์ตรวจสอบได้นะแบบนี้นะครับผมเอาตีไปตีไปแฮมเมอร์บอกกูได้ป้อมเนี่ยกูดีใจแล้วนะครับผมโอ้ป้อมกูเนี่ยแตกซ้ำแตกซ่านะครับแล้วก็เรียบร้อยไปครับผมทีมเราเหมือนจะดันป้อมกลางไปฮะแหมแหลกๆอย่างนี้กูก็พากได้ ผมนี่มีความสามารถไง นะครับผมแต่ตอนนี้ฮะทีมเขาอยู่กันตรงนู้นถึง2ตัวแต่ทีมเราอยู่กันครบ5นะเว้ยแต่อยู่บ้านซะ3นะครับอ๋อซะ2นะครับผมแต่ก็สามารถเก็บได้นะครับอ้าวแล้วก็มีการ buyback มาด้วยนะครับท่านนายน้องแรลลี่นะครับผมตอนนี้ฮะคาเคนคนเดียวไม่น่าจะยืนหยัดพดุงคุณธรรมได้นะครับผมตายหานะฮะตอนนี้ก็นั่นแหละฮะผมว่าออไปตรงๆเนี่ยน่าจะยากนะครับผมคือเราน่าจะต้องรอ warp creep อย่างเดียวแล้วล่ะฮะ นะครับผมตอนนี้ก็ออกมาเป็นทางด้านของโอ้โหมาเป็นรองเท้า warp แล้วนะฮะผมก็น่าจะรอตุ๋ยได้นะเอามีการตัดการเชื่อมต่อนะฮะทางด้านของอ๋อโอเคแล้วก็กำลังเชื่อมต่อเข้ามานะเชื่อมต่อเข้ามาเรียบร้อยนะครับผมกันเบสฮะโอ้โหคือตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า creep เท่ากันแบบนี้เนี่ยมันเล่นยากนะ นะครับผมคือการที่จะให้ creep มาช่วยดันเลนเนี่ยคือมันก็ต้องดันกลับไปเหมือน creep เริ่มต้นอยู่ดีอะนะครับผมคือ creep มันเก่งเท่ากันไงผมว่าการที่เรา warp ลงมาเลนกลางแบบนี้เนี่ยนะฮะมันไม่ค่อยดีเลยนะคือถ้าทีมเขาตุ๋ยเราในเวลานี้เนี่ยเราจะไม่สามารถ warp กลับไปกันได้นะครับแทนที่จะวิ่งมานะผมตอนนี้เกี่ยวต้นไม้เข้ามาแล้วเขาน่าจะเห็นเดียวทันเดอร์ออก walk นะฮะ เย็ดเคอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับผมอ่ะก็นั่นแหละฮะตอนนี้ก็คงต้องวิ่งกลับก่อนนะครับเข้าว่าวนะฮะก็ทีมเราอ้าวเยอะเกิดกันไม่ครบด้วยนะนี่จะออในบ้าทีมเขาเหมือนจะกำลังพยายามดัน creep ทุกๆเลนนะผมและตอนนี้ฮะเข้ามาอ้าวกดจากกันเองครับผมกดดัสเข้าไปตอนนี้เอาหลอนเอาหลอนมีการซุมทางด้านของสเกลครับผมตอนนี้กำลังยิงทางด้านแฮมเมอร์อยู่แฮมเมอร์บอกกูไม่สนใจกูตีป้อมอย่างเดียวกูมาเพื่อตีป้อมเท่านั้น is real only ตีป้อม for my life นะครับผมเอาตีป้อมเข้าไปมึงไม่มีดูดใหญ่แบบนี้มึงก็เรียบร้อยครับผมมึงไม่ต้องสวนมึงไม่ต้องทำอะไรครับผมและป้อมแตกเข้าไปทันเดอร์ครับผมว่ายังไงทันเดอร์บอกว่ากูไปก่อนแล้วนะครับผมกูได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่นะครับผมและเฮลบอลครับผมเก็บไป2ตัวตอนนี้เหลือเพียงแค่คนเดียวไปคนเดียวเหรอฮะ2คนเนี่ยผมรีเจียน เนี่ยฮะอ้าวกดดัสไปเจอฮะกดจงจริงมูมิงฮะขออีกสักทีครับผมอ้าวเกี่ยวต้นไม้ไปถึงครับผม hammer เรียบร้อย hammer เฮียอะไรสัตว์แม็กมัด นะครับผมเราสามารถเก็บไปได้4ครับผมว่าถ้าเราออไปทันตอนนี้เนี่ยเกมจบแน่นอนอ้าวอย่าลืมฮะเรามี item ลับเรามี puzzle box นะครับผมมาแล้วฮะแต่ว่ามาแค่นินจาแบบนี้จะ end ได้หรือเปล่าเอาทีมกูเริ่มมาแล้วว่ะแหมถ้ามีเกาะกระดูกสักอันนี่แหลมเลยนะครับผมและโซสติดเกาะสะท้อนเหรอมึงไม่ต้องกดเอาเดี๋ยวจะตายฮะจะตายสเกลสูงเข้ามาแหละเรียบร้อยครับผมเฮลบอลฮะเก็บหมดตีครับผมตอนนี้คีปดันเข้ามาพอดีผมว่าน่าจะจบเกมแล้วล่ะฮะโอ้นินจาเมื่อกี้เนี่ยเกือบยั้งมือไม่ทันนะยั้งมือไม่ทันนี่ตายนะแค่ทีเดียวก็ตายนะเมื่อกี้นะครับผมคือ damage นินจาแม่งเยอะแหละนะครับผมเอา GG ฮะโอ้เกมนี้มันเป็น GG จริงๆนะครับเป็นเกมที่สูสีและก็ ชนะเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นนินจาฮะที่ได้ MVP ไปครับผมโอ้โห เหมือนจะมีเด็กหัวร้อนว่าแรลลี่สัตว์แรลลี่เขาก็โหดอยู่นะเนี่ย21 kill ก็มติเอกฉันท์นะครับผมเป็นทางด้านของนินจาเนี่ยที่ได้ MVP ไปครับผมก็สำหรับ item นะครับผมที่ทั้งสองทีมออกกันมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากดูอยากศึกษานะครับก็สามารถดูไว้ได้นะครับผมเกมนี้เนี่ยเป็นโหมด ranking นะฮะระดับ Gold นะครับไล่ไปยันไม่มี rank เลยครับผมก็จบคลิปไปนะครับเฮ้ยผมว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สนุกมากเกมหนึ่งนะคือเราได้เห็นเกมที่แบบเฮ้ย mega creep เท่ากันนะมาบวกกันนะครับผมคือการที่ได้ mega creep เท่ากันเนี่ยมันกลายเป็นว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครเนี่ยผมอยู่ที่ว่าใครจะพังป้องกันได้ก่อนเท่านั้นเองนะครับผมก็นั่นแหละฮะเพื่อนๆคิดยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วฮะสวัสดีครับ